เบื้องนี้ยันมันสร้างกับผมนี่ยันผมจะหมดก่อนสร้าง
พอกีตัดเนาะทุกคนเบิ่งดู
เว้ยห่วยเสื้อเฮาพ่อ พ่ออีพ่อ
พ่อพ่อพ่อจ้องกันสิเลยพ่อ
งามป่ะ งามป่ะตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กงามป่ะตุ๊ก
อยู่
เอาไปไหมอ๋อ
เบิ่งน้ำหมดฟุยหนึ่งเนาะ
บ่ว่าบ่มซัน
เอ้ยเอาอีก
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้ อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฟดบอมอยู่มื้อนี้น้องบอมก็จะมา
แกแค้นคืนเขาอะ
อ่า มิสน้องบอมจะทำอย่างนั้นนะก็คือว่าน้องบอมเปิดห้านอีกครั้งแล้วทุกคนสลับกันเปิดห้านเนาะเฮาไปเฮียนอ่าหม้อตำราก็คือหม้อเดียวกันเนาะ
<laughs> หมดตำรา
แล้ว <laughs> หม้อตำราตัดผมหม้อเดียวกันวันนี้นะแล้วน้องบอมก็มาสอนมาเฮียนตัดผมนำน้องยู่เนาะเออ
เห็นว่า
<coughs> โดยที่เฮาก็
มื้อนี้สิมาเฮียนตัดผมนำสร้างอ่ามืออาชีพเนาะเพิ่นสอนเฮาตัดเพิ่นสิมาสอนเฮาตัดอันอันเพิ่นสิสอนให้มันก็คือผมเพิ่นนี่แน่เนาะ
แม่น
<laughs> นี่นะเนาะทุกคน เราจะแก้แค่คือตัดค่านี้เลยนะคะนี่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 
บ่ บ่ อันโอ๊ย <laughs> ในบ่เออตัดแล้วแหละ
จะตัดยังไงก็จะตัด
คือว่ามื้อนี้น้องบอมจะมาตัดผมให้น้องยูเนาะคือผมน้องยูอ่ามัน
เสียทรง
มันไม่สวยเหมือนแต่ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ยาวมากเวลาสระนี่ก็บ่ได้ไปสระอยู่บนอื่นเนาะสระด้วยตัวเองนี่ก็ยาวเนาะตกพี่แดเวลาลงไปสระก็ได้
บอ
แล้วมื้อนี้น้องบอมก็สิสระให้เอ้ยน้องบอมก็สิตัดให้
บอกว่าสิซะ เปลืองยา เปลืองยาสระหัวผมลายนะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะก่อนสิตัดผมเราก็มีอันเดอให้ทุกคนกินนำกันเนาะไปลองทองก็เนาะไปกินนำกันเนาะทุกคน พอสิมึงดูพ่อ เออ แซ่บแห้งได้นี่เนาะเราตำเอง <laughs> ชิมดูบ้างคือนี่เนาะตำส้มโอนะคะทุกคนตำส้มโอกินอยู่บ้าน
บ้านหลังเก่านะคะ
ตำ ตำบ่แลกคัก
เห็นไหม อืม
ลองตักบ่วงนี่
เบิ่งอีพอนี่แฮงบ่ว่าคือสิแซ่บแฮง
นั่งกินส้มวิวแบบ
มาเด้อทุกคน
เบิ่งต้นส้มโอนะมันล่น <laughs> ไม่ได้เอาไปขาย
ส้มวิว
<laughs> ส้มโอล่น
ส้มโอรุ่นพอบ้วงเจ้าไอเด้อพอเพิ่นบ่เฮากินนำกันก็
โอ้ย
อืม
อืม
พออยากกินเป๊ปซี่เขาได้พอว่าเนี่ยมืด
โอ้ยกูเผ็ดเอาเนาะกูกินน้อยนึงเลย
เฮ็ดได้หน่อยนึง <laughs> ทุกคน หน่อยนึงเนาะ มันมันมีน้อยดิ
เออเนาะ
บ่เว้นมีสปอนเซอร์ขึ้นมาแล้ววะ
แล้วหมูเผ็ดเนาะ
อีบอกไม่บอกเขาซื้ออีกแม่ซื้ออีกแม่ตลอด
กูให้ขึ้นนี่ไหม
กินได้เห็นอันนี้ไหม
นี่นะคะทุกคน
เลียไหม
เมื่อคืนตอนนั้นมา ติดอยู่นี่กับ ไปหมดเลยนะซุปอันนี้ แบบ สงสัยถ้วยนี้คือจะขายบ่ออกนะเมื่อวานนี้น้องบอมตำแซ่บ
ยาย
แซ่บแท้แซ่บป่ะ
น้องบอเป็นคนตำน้องยุบเป็นคนปรุงเครื่องเอ็มวัน
จุดนี้เผ็ดเนาะเจ็บกระเพาะ ตากล้องนี่นะทุกคน <laughs> นะ
อ่าเนาะ เริ่มต้นจะตัดผมให้ลูกสาวอยู่
น้องบอมเป็นมืออุ้ยอยู่ดิ
อยู่วิน นั่นลูกสาวบอมเป็นนายสร้างตัดผมแท้ผมก็ได้
ไป
ตัดผมก็ได้
แท้ผมบ่ได้เด้อ โอ้โหแท้
เบื้องนี้ยันมันสร้างกับผมนี่ยันผมจะหมดก่อนสร้าง จะแล้วไวบ่แล้วซาบ่ฮู้ขึ้นกับนายสร้างเพื่อเพื่อที่ผมจะหมดก่อนนายสร้าง
เพราะเราเป็นตากล้องให้นะทุกคนก็จะแปลกๆหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม อืม ยันผมหมดก่อนก่อนนายสร้างเด้อ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ได้เนาะกะเอาฝากอ่าเข้ามาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยเนาะเพราะว่าน้องบอมกับสิแก้แค้นคืนเนาะจากสิเอาซ้ำเดืออยู่สิเอาซ้ำเดืออยู่
อืม เบิ่งติดตามเบิ่งเด้อว่า
ตอนแรกๆก็เอาน้อยๆโลดเอาตัดบาทเดียวโลดเอาเอาตัด
ซ้ำนี่บ่
โอ้สิไปสูงกว่านั้นเนาะ
ซ้ำนี่เหรอ
พอเบิ่งเฮาเด้อพอเด้อ
ฝ่ามือฝ่ามือฝ่ามือ
ฝ่ามือ
บ่แม่นฝ่ามืออากาศอ่ะน่ะฝ่ามือกับฝ่ามือเนาะ
ฝ่ามือ
เออ
พอเบิ่งเฮาเด้อพอเด้อ
นี่เหรอ ฝ่ามือบ่ฝ่ามือนี่ผมมันผมยังอันนั้นอยู่เลย
บ่แปลง เออบัดนั้นก็จึงซับขึ้นซับขึ้นเอ้ย
เออ
โอ้บ่บ่แม่นกองดับเด้อ พ่อก็อันตรายนิดนึงเนาะ
มันกองดับ
เด้อ
ดับกอง
เด้อเด้ออยู่เด้อ เด้อเด้ออ้าวคือว่าเกาะเกาะน่ะ เอาเราได้อยู่
โอ้มันสูงโพดมันสูงโพดมันสูงโพด
เออตัดรถหน้า บอกมันสู้พ่อแล้วก็เอาลงตัว
อยู่นะ
สร้างควบอีพ่อแม่เฮ้อ
เออเนาะ ไปตัดขึ้นสูงอย่างกระดอกฝ่ามือลงอีก
เออ เพราะฝ่ามือ
กูบอกแล้วเพราะมันจะหมดก่อสร้างน่ะ
นี่เห็นบอกบอก
ฝ่ามือ
เอาเฮ็ดทำไมเฮ็ดทำไม
อยู่เอ้ยอยู่พี่แต่ผมเสียน่ะอยู่พี่น่ะ
เออเออ
ตัดแต่ขานี่ซื่อๆ
โอ้ยเอ็ดเดี๋ยวมันไอ้สั้นขึ้นนิดนึงเนาะ
นี่ คืออาจจะแค่ฟังนะ
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
จับนี่เดี๋ยวบ่จับนี่เดี๋ยวตัดไปโดนนะจับอย่าง
มันตัดเสื้อแล้วมันดังแก๊สมันนึง
เอา ลามขึ้นได้หันลามขึ้นได้หันตัดหง
บลาม
เฮ้ยพ่อตัดผมแม่เฮ้ยพ่อตัดให้กูแม่เออไป
เอาอีเฮตัดไปไป
ตายไปแล้ว
ปิดกันดู
มึงอ่ะมึงอ่ะเขากีตัดเนาะทุกคน ลองดู
เว้ยห่วยเสื้อเฮาพ่อ
อืมลองมึงดูมันจะเป็นอย่างเด้อเอา โอ้ก็โอเคได้อยู่เอ้ยงามได้อยู่
อย่าเจิดได้เหรอเอ็ดตาเลี้ยวได้เหรอ
ก็งามได้อยู่เอ้ย เคยเห็นเราอยู่
บ่เคยเห็นบ่มีตาเบื้องล่างเนาะโอ้
ตัดตัดหูไอผีมันได้
บ่มันบ่ซื้อกันบอกอีกเด้อบ่มเด้อ
บ่ฮู้บอกเลยเนาะบ่แม่นสั่งทีแรกก็สิว่าสิตัดให้แล้วแบบว่าอีพ่อตัดให้จ้อย โอ้งามเจ้าอยู่เอ้ย
พอเสื้อขาดอะพอ
ปูขาดทอปูมือพี่แหละ
ป๋าเอ้ยซื้อไส้เฮาได้เจ้านะ
โอ้อีพอนี่ อู้สั่งตัดผมแท้ๆเลยเลยเนาะเว้ยแต่ฮู้ตัดก็อยู่
อืม ก็ยังว่าสร้างตัดผมก็จังว่า
บ่ได้ตั้งอ่ะเดี๋ยวจักหน่อยตัดตัดออกได้หน่อยเดียว
เอาก็เอาเข้าอีกเอ้ยพวกเพิ่นเอ้ย
ผมน้องอยู่ก็อาจจะบ่งามเท่าผมน้องบอบเนาะ อีโมจะบ่มตัวเองอีก มีมีหลายๆคนเนาะถามมาว่าอันน้องน้องบอมน้องอยู่ไซอัน อันชมพูอะไร อย่าอย่าสะหัวอะไรแบบนี้ทำไมผมสวยเงางามจังบ่ได้บ่ได้ใส่ใส่หลายอย่างเนาะใส่แบบเคลียร์แล้วก็ซันซิล
โย เขาเอิ้นเคลียร์เขาเอิ้น
หลายๆอย่างหูไหมอยู่อยู่ตัดผมมันมีตัวนี่มานำอยู่ <laughs> สู้ๆนะพ่อกี้ตัดผมให้น้องบอมเออน้องอยู่
พอพออีพ่อ
พ่อพ่อพ่อจ้องกันสิเลยพ่อ
งามป่ะ งามป่ะตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บงามป่ะตุ๊บ
อยู่
เอาปลาแม่ปลาแม่ปลาแม่จะพากองไป
เอ๊ะเจ้าว่าเอ๊ะ
ไม่เห็นเลี้ยวเนาะ
อีพ่อไม่ได้มาอีพ่อทาบักตูบมันน่ะ
งามป่ะตุ๊บ
ตูบงามบ่ตูบ มาแกล้งห้างเลย
ตัดผมนี่ ตัดผมในงามป่ะตุ๊บ ก็หมายว่า งามอยู่ครับบุปันใด
เอาว่ะ
ฟ้ามันเดียวมือกูมันไม่เห็นแล้วมันก็บ่งามแล้วเนาะ
ไปอยู่ข้างหน้าดีไหมจอย
ตุ๊บงามป่ะตุ๊บ
ตัดเอาเอง งามบ่ตูบ
โอ้ยงาม
งามบ่ งาม
งามคือพวกแฮนนี่
เออ ยับไปยับไป มันติดโควิดแล้ววะมึงนี่เอาไปไหม
พอเขาประจานเจ้าได้พอจะตัดผมเขาบ่งามเขาประจานเจ้าได้พอ
โอ้เคี้ยวกับบุซี่
พอคอย
เหม็นห้าขี้เคี้ยวสกูเอามาไหม นะ
ท่านผู้ชมก็สิว่าอะไรครอบครัวนี้บ้ากันลุมก็มากอะไร
ออกมา อุ้ยเนาะแล้วว่าอยากเข้ากองมาตัวนี้เอาไปออกไปออกไป ออกไปออกไป อืม ได้เข้าละได้เข้าละออกไปออกไป โอ้เจ้าของก็อยู่เหือนพุ่น ไปแม่ ไปซอกกินอาหารไปมาวนอยู่นี่ไป โอ้ฟิตมัดเธอคอยอีก ไปไปออกไปออกไป โอ้ผมสวยเงางามนะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ถ้ารู้อย่างนี้ให้คุณพ่อตัดตั้งนานแล้วอยู่ <laughs> อุ้ยมันยังเป็นเฮือกจังสิทุกคน มันยังเป็นเฮือกจังสิ
ครับไปซื้อมันบ่ซื้อ
อยู่ดีนี่แม่อยู่
อ้าวอยู่ดีแม่ เนาะ
พอเอาอันนี้ไปจะไม่พอมันจะซื้อดี
มันห่ม มันห่มพ่อกูได้
เอาผมลูกเจ้าเขาแล้ว
บ่ได้เกี่ยวได้กูนะ ต้องได้เอาน้ำเสื้ออันซันฟูมา ชิดๆๆหน่อยนึงแม่
ท่มน้ำลายซะรถทอง
เอาน้ำท่วมน้ำมาเมฆจอย
ผมเนาะ
โอ้
แท้ก่อนก็ต้องได้ลูกก่อนก่อนจอยให้มันลื่นเนี่ยก็มันฟูก็ไปเมฆจอย
เออ ตัดหนึ่งไปหนึ่งตัดหนึ่งไปหนึ่งก่อน
เห็นว่าไอ้น้อยตัดผมหันจนน้ำท่วมหัวพุ่นนะเขาก็ต้องมีเด้บ่โอ้ยไปเมฆจอย
ไปมามา
นี่เนาะทุกคน
อืม
เราก็ได้เอาอันนี้มา ให้ให้น้องอยู่เนาะได้ปะ
อืม
โอ้ผมซื้องามๆดีเนาะวันนี้ แถวนี้
พอพอ
<laughs> เบิ่งน้ำหมดฟุยหนึ่งเนาะ <laughs> เอาคือว่าจะหวดหัวน้องอยู่เนาะเออผมเงางามดีแล้วบัดนี้นะ ซ้ำกับรีดพูนเลยอยู่ ป้าปักงามงาม นี่เนาะ ป้าติโต
อยู่ดีเลยอยู่ดีเลย
พ่อเรา
ดีๆเด้อ น้องบอมไป
ดีจ้ะ
อืมมัดนี้ก็งาม เฮาก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
ตอนตัดตัวเขาไม่ได้จุ่มน้ำใช่ปะ
อืม แท้ก็
เจอแล้ววะ
เข้าใจแล้ว
แม่ว่าเพิ่งพวดจะตัดผมให้ลูกให้เฮาได้ไหม
<laughs>
นายสาม
น้อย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 
พอพอเขาตัดทางหน้าก็ได้ป่ะพอ
จุบลายโพดเพาะฟิตไหม
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
นายสางตัดเฮออายจนตัดเอาหู
นี่
ดีได้อยู่ดีได้
เออพอฮะ
มันตัดเอาเสื้อพร้อมมาหัน
พอเออเออหันใจก็ได้ป่ะพออืม
ตัดรถแล้ว
สิบ่ตายป่ะบ่บ่หันใจ เพิ่นบ่เฮินนิ่งดิ
เพิ่นบ่ให้เน่งเพิ่นบ่ได้บอกว่าบ่ต้องหันใจ
เออ
ชวดโอ้เสื้อไปแล้ว แบบ สุดยอดเลยนะคะทุกคนตั้งอกตั้งใจมาก <laughs> จบแล้ววันนี้นะ
บอกว่าพอแล้วแล้วพอ
เบิ่งดู
พอแป้งดีๆได้พอ
พอสั้นพอดพอ
บอกว่าบอมสั้น
เอ้ยเอาเอ้ย
ว้า
โอ้ย
สั้นสิ
เขาว่าตัดอันนี้นี่นะ น้อยโพด
เห็นปะ
บ่แม่นว่าผมอยู่หันสั้นโพด
เออตีนกูตอกอ่ะ นี่ให้อากขึ้นก็พอแล้วไป
ไม่ขี้ลายบ่ขี้ลายนี่เขาเราตัดเข้าไปอีกเบิ่งผมเขานี่ไม่ต่อเพราะผมเขากับผมมันอียูนเพิ่นเพิ่นสั้นคนกันเหรอ
ตั้งแม่งวะ บึ้ง
เป็นยังไงพอมันสั้นแล้วนะมึงแม่มึงอะกกไหม
โอ้เพียงแห้งระวังพวกมึง
มึงกะกกไหมมันคือสั้นๆนี่แหละมึงไหม
เพียงแห้งระวังเข้ามาทันนะ
แนะ
เอา หมดแล้วก็มาแล้ว
เธอ เธอ
แม่เดี๋ยว
เบิ่งป้ายมึงดู
เดียว
นี่นั่นคนพอตัดผมให้น้องผมน้องอยู่ไม่งามเท่าไหร่นะคะเพราะว่าผมน้องอยู่แบบ กูดแห้งเนาะก็เลยว่าตัดสอยออกนี่เห็นบอกตัดหน่อยเดียวหนึ่ง
กูจะไปส่งแม่ ไปละ
ว้าวมันน้อย มันบ่น้อย
กูไปแล้วกูบึ้มเด้อเจ้ากูอยู่นี่เด้อ
มันบ่น้อยอะมันเดี๋ยวว่าน้อยน่ะ
เออ น้อยได
น้อย
ของน้อยอันตัวเองตัดให้เข้าหันเอ็ดสั้นกระดึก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 ห้าหกสั้นมันกระโบไล่เอ้ยอันนี้ตัดบัดเดียว
ส่งไปแม่แม่ส่งไปนะไปส่งแม่
อ้าวอีพ่อจะไปส่งกันดิ
อ้าวมันเพื่อจะไปนะแม่มึงกูทำ
มาดูผมก่อนดูผมก่อนปิ่นปิ่นหลังปิ่นหลัง อืม
สวยไหม
เบิ่งลองเอ็ดมัดหุบคือผมกูนะ
เอ๊ะ มึงเห็นยังพี่
ฮะ มัดเออเออมัดอยู่สนะเออมัด เออเบิ่งดูโอ้ย <laughs> หุบเออ หุบอยู่ดีๆเออเอออยู่ดีๆเด้อ เด้ป้าอีพอตัดเธอบักงามๆเบิ่งไหมเบิ่งไหม วิ่เนาะ
เจ้าสู้เพื่อไปสู่
บ่ฮู้ดิ
ป้าอีพอตัดเธอบักงามๆ งามขนาดอืม
โอเควะ โอเควะ
อืม
โอเคแล้ว พ่อตัดผมไหม <laughs> ก็คลิปวิดีโอนี้
อืม ยังงามกว่าของน้องบอมอีกเบิ่งของน้องบอมแม่พอทวงว่ากระตูดกระตีดอยู่
คลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนเอามัน มันแตกไปละ
งาม แต่ว่าตัดสั้นก็ยิ่งงามกว่าแท้ แท้อยู่
บอกตัดสั้นกว่านี้บ่อยากบ่อยาก
ไม่มัน
จงผมไว้บักลายมือ <laughs> สั้นก็ลึกมาเดียวเออก็ค่อยตัดค่อยเป็นค่อยไป
บ่ผมยาวแล้วบ่งาม
ผม
เออ สั้นส่ำนั้นพอดีงาม
มันนานป้งผมแบบนี้นะโอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้น้องยูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบที่พ่อตัดผมให้น้องยูก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วิดีโอนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย